สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปอมศักดิ์สุวรรณ Channel นะครับ ก็วันนี้ผมอยู่ที่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ อยู่ที่ปั๊ม น้ำมันปตท.แถวตลาดจอมพลนะครับ ทางโน้น ด้านโน้นจะเป็นตลาดจอมพล ตอนนี้ผมสั่ง กาแฟอยู่นะครับ ที่ร้านคาเฟ่อเมซอน เดี๋ยว วันนี้ที่ผมจะพาทุกคนไปดูก็คือวิธีการทำกิมจิครับ เป็นการทำกิมจิจากร้านออนเซ็นนะครับ เป็นร้านซูชิ แอนด์ชาบูนะครับ เรากำลังจะเปิดร้านพรุ่งนี้แล้วนะครับ คือวันที่ 28 ธันวานะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เขาทำกิมจิยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอไปเอากาแฟก่อน ได้แล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปนั่งถ่ายตากแดดเอาหน้าไปหาแสงทำไมนะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไป เราไปกันดีกว่า ออกจากปั๊มปตท.นะครับ ก็เลี้ยวซ้ายมา เนี่ยครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นตลาดจอมพลนะครับ เห็นป้ายไหมครับ ซูมให้ดูนี่นะฮะ ตลาดจอมพลปุ๊บเราก็เลี้ยวเข้าไปเลย ตบไฟเลี้ยวขวาก่อน เข้ามาแล้ว ร้านออนเซ็นของเราจะอยู่โซน ทางนั้นนะครับ ทางขวามือเข้ามาปุ๊บก็ เลี้ยวขวาครับ มีที่จอดรถเพียบเลยนะครับ ดูที่จอดรถแบบกว้างมาก ถึงแล้วครับ เข้ามานิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับ นี่ครับ Onsen Shabu and Sushi นะครับ เปิดพรุ่งนี้วันที่ 28 ธันวานะครับ เริ่มต้นที่ราคา 299 บาท ทุกคนครับเขาเริ่มทำกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูเลยแล้วกันว่าเป็นยังไง
ช่วงแรกอยู่
นี่ ผักอะไรมาก ผักกะ
มีไอ้กระหล่ำแล้วก็ไอ้
กะหล่ำ หัวไชเท้า
ผักกาดขาว
ใช่ครับหอยเท้าผักกาดขาวแครอทครับผม
หัวไชเท้าผักกาดขาว
ต้นหอมแครอทยังไม่มาเลยครับ
อ๋อ กะหล่ำหัวไชเท้าผักกาดขาว แครอท
อันนี้เครื่องใหม่ยังคะเนี่ย เหมือนกับ
อ่านนี่เหรอ
เมื่อกี้ ผมพักรอเขาหั่นผักนะครับ ขั้นตอนหั่นผักนี่คือนานมากอ่ะ เพราะว่าเขาทำจำนวนเยอะไงครับ ประมาณแบบเป็นชั่วโมงเลยนะ เราก็เอาผักที่ใส่ในกระมังแบบรวมๆกันเมื่อกี้นี้มาแยกใส่ ถาดนะครับ จะได้แบบกระจายกระจายความร้อน ได้ทั่วนะครับนี่ มีแครอทด้วย เขาบอกว่าต้องตากไว้ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็เขาทำซอสไว้แล้วคือผมก็ไม่ได้ ถ่ายไว้อะ <laughs> พอดีไม่รู้เขาทำตอนไหนด้วยนะ ก็เรื่องซอสเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ก็คือเขาทำซอสไว้แล้ว แล้วเดี๋ยวพอผักเสร็จ ตากเสร็จปุ๊บเขาก็จะเอาซอสมาหมักนะ ดูทรงแล้วก็คงจะตากไว้ทั้งวันนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เย็นๆเขาคงจะเก็บไป ทำซอส เอ้ย ไปหมักกับซอสเนาะ อันนี้คือทั้งหมดของวันนี้เหรอฮะ
ใช่ครับเห็นผักเยอะใช่ไหมรอบแรกพอเราตากแดดมันจะหดลง
ใช่ใช่ มันหด
ทำไมเราต้องตากแดดอะให้น้ำมันออกเนี่ยเหรอ
น้ำผักออกครับ เพราะถ้าทำสดน้ำผักมันจะผสมกับซอสมันจะไม่อร่อยแล้วมันจะอมน้ำเยอะ
อ๋อ
อ๋อ
อืม
พอตากแดดเสร็จปุ๊บมันจะเหี่ยวลงจากเยอะๆมันจะได้ประมาณนี้ครับ
ครับ อ๋อ
แล้วพอที่เราหมักมันจะเป็นง่าย
อ๋อมันจะเข้มข้นกว่าด้วยเนาะเพราะเวลาหมักนานๆน้ำผักมันก็จะออกมันก็จะฉุน
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้คือเราต้องหมักต่ออีกไหมคะหรือคือเอาอันนี้คือเสร็จแล้วอันนี้ก็แช่แบ่งแช่เย็นเลย
นี่นะครับต้มไม่แบ่งครับเอาทั้งหม้อเลยครับ
เอาทั้งหม้อ
อืม
โอ้ เรามีตู้เย็นใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
หมักนานแค่ไหนอะครับ
มันต้องใส่ ครับผม
หมักนานแค่ไหนครับ
2 วันก็ได้นะครับ
2 วัน
แต่ถ้าผักเรา แห้งดีไอ้
เอาแบบเริ่มกินได้เลยอะ
เริ่มกินได้ประมาณ2 วันเนี่ยครับ
อ๋อ นั่นก็เป็นกิมจิที่เป็น สูตรหมักแบบซอสแบบสูตรพิเศษนะครับ คือ signature ของที่นี่นะ เป็นยังไงพี่ปอคิดว่า น่ากินไหม นะ เดี๋ยวเราไว้ เขาหมักเสร็จ2 วันแล้วเราค่อยมาลองชิมแล้วมารีวิวอีกที ส่วนเรื่องสูตรของซอสนี่คือเราบอกไม่ได้นะครับ มันเป็นความลับครับผม เป็นสูตรลับนะ
Signature ไง เราไม่บอกความลับ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมยังไงก็ฝากร้าน Onsen Shabu and Sushi ด้วยแล้วกันนะครับ ใครอยู่แถวขอนแก่นก็แวะเวียนมาลองชิมลองอุดหนุนกันได้นะครับผม บ๊ายบาย ออนเซ็นชาบู and Sushi ขอนแก
Onsen Shabu and Sushi เย่
น
้